สวัสดีค่ะท่านผู้ชมวันนี้ จะพาท่านผู้ชมมาชมเคล็ดลับดีๆ ในการปลูกกะเพรานะคะ และก็ วิธีทำให้กะเพรา ต้นกะเพราของเรานะคะ ซึ่งเป็นพืชผักสวนครัวของเรานะคะ มียอดสวยมีแตกยอด อ่อนได้ตลอดปีนะคะ และก็ต้นไม่ตายนะคะท่านผู้ชมเรามีเคล็ดลับดีๆมาฝากนะคะ เดี๋ยวเราจะเริ่มเลยนะคะท่านผู้ชม อันนี้จะเป็นต้นกะเพราที่เราขุดมาจากป่านะคะ จะเป็นกะเพราป่านะคะ ที่เราขุดมาปลูกได้ประมาณ 2-3 เดือนแล้วนะคะท่านผู้ชมคราวนี้ เมื่อกะเพราเกิดแล้วนะคะ ก็จะทำให้มีต้นได้ประมาณนี้นะคะท่านผู้ชม เนี่ยต้นประมาณนี้นะคะ สวยมากเลยนะคะกะเพราป่านี่จะหอมแล้วก็เวลาเราเอาไปผัดเผ็ด หรือเอาไป ทำกับข้าวนะคะ ไม่ว่าจะเป็นผัดกะเพราต้มยำทำแกงนะคะ ก็จะมีกลิ่นหอมมากเลยนะคะเดี๋ยวเราจะขี้ๆท่านผู้ชมดูนะคะ เนี่ย หอมมากเลยนะคะกะเพราป่าของเรานะคะ วันนี้ผู้ทำคลิปมีเคล็ดลับดีๆมาฝากนะคะ คือการทำให้กะเพราของเรานะคะ มียอดสวยแบบนี้นะคะ ยอดสวยนะคะ นี่เราเด็ดไปกินหลายรอบแล้วนะคะ มียอดสวยนะคะ แบบนี้นะคะท่านผู้ชม แบบนี้นะคะ แล้วก็ต้นไม่แก่และไม่โทรมไวนะคะ นี่ตอนเช้าเราเพิ่งเด็ดไปทำกับข้าวมานะคะ ต้นไม่แก่ไม่โทรมไวแล้วก็มียอดอ่อน มียอดสวยแบบนี้ได้ตลอดทั้งปีเลยนะคะ เคล็ดลับดีๆของเราก็คือ เป็นเคล็ดลับพื้นๆนะคะ ที่ง่ายๆนะคะท่านผู้ชม เมื่อกะเพราเรา ต้นโตประมาณนี้แล้วนะคะ และก็กำลังแตกยอดอ่อนแบบนี้แล้วนะคะ ก็จะมีดอกนะคะกะเพราของเราก็จะมีดอก ต้นกะเพราจะมีดอกนะคะ แต่ถ้าเราเอาดอกไว้แบบนี้นะคะ เราไม่เด็ดออกนะคะ ต้นกะเพราก็จะ แก่แล้วก็จะโทรมไวนะคะ แล้วก็จะตายในที่สุดนะคะ ต้นจะไม่คงทนถาวรอยู่ได้นานนะคะ ยอดอ่อนก็จะไม่ค่อยผลินะคะ ดังนั้นเรายังมีเคล็ดลับดีๆก็คือการ แบบนี้นะคะท่านผู้ชม นี่นะคะ การเด็ด ดอกทิ้งนะคะท่านผู้ชมเด็ดดอกกะเพราทิ้งเลยนะคะ ไม่ต้องเสียดายนะคะ แต่ว่าถ้าต้นไหนเราอยากได้เป็นต้นพันธุ์แล้วก็สามารถจะไว้แค่ต้นหนึ่งได้นะคะท่านผู้ชมแล้วก็เอาเม็ดเข้ามาเพาะได้ แต่ถ้าเราอยากจะได้มีกะเพรากินอยู่ได้นานๆกับเรานะคะคือต้นไม่แก่ ไม่ตายไวแล้วก็มี จะมียอดอ่อนได้ เกิดขึ้นมาบ่อยๆนะคะคือแบบง่ายๆนะคะ ก็คือเด็ด แบบนี้เลยนะคะ เด็ดนี่ เด็ดเดี๋ยวจะเด็ดดอกออกเลยนะคะท่านผู้ชม เด็ดออกแบบนี้นะคะ นี่ เด็ดออกเด็ดดอกของกะเพราทิ้งเลยนะท่านผู้ชมเนี่ย เด็ดทิ้งเลยนะคะ เนี่ย นี่นะคะ เคล็ดลับง่ายๆนะคะ ก็คือเด็ดยอดกะเพราทิ้งโอ้ยเด็ดดอกกะเพราทิ้งเลยนะคะท่านผู้ชมแล้วก็กะเพราของเราต้นกะเพราของเรานะคะ ก็จะ มี ยอดอ่อนๆขึ้นมาแบบนี้นะคะ สามารถทำให้เราเก็บกินได้ตลอดทั้งปีเลยนะคะ หรือจะเป็น2-3 ปีก็ได้นะคะ อันนี้เราต้องดูแล ต้นกะเพราเราหน่อยนะคะ เพราะว่า ผักแพงนะคะเดี๋ยวนี้ผักแพงมากนะคะถ้าเรามาปลูกเองได้แล้วก็ได้ต้นไว้กินนานๆนะคะ ต้นไม่ตายไว้ก็สามารถจะเอาเคล็ดลับนี้มาทำได้นะคะท่านผู้ชมคือเด็ด ดอกออกนะคะเด็ดดอกออกดอกเล็กดอกน้อยแล้วก็เด็ดออกเลยนะคะท่านผู้ชม เนี่ยก็จะทำให้กะเพราเราเนี่ยนะคะ นี่ มีต้นสวยนะคะ มีต้นสวยแล้วก็มียอดอ่อน ยอดอ่อนสวยสวยนะท่านผู้ชม นี่เป็นกะเพราป่าของเราหอมมากเลยนะคะท่านผู้ชมค่ะคลิปนี้พาท่านผู้ชม มารับชมเคล็ดลับดีๆ ของการทำให้กะเพรามียอดอ่อน แล้วก็ผลิใบ ออก ผลิใบมียอดกินได้ทั้งปีได้แบบนี้ได้นะได้เลยนะคะท่านผู้ชม ค่ะไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ